สวัสดีค่ะ ครูพรทิพย์ ทองทับพันธ์ ครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้ครูจะมาสอนวิชาทักษะการเรียนรู้ ทรสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น บทที่ ห้า การวิจัยอย่างง่าย วิชาบังคับ จำนวน ห้า หน่วยกิต ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง หนึ่ง อธิบายความหมายและประโยชน์ของการวิจัยอย่างง่ายได้ สอง ระบุขั้นตอนการวิจัยอย่างง่ายได้ สาม ฝึกทักษะสถิติง่ายๆเพื่อการวิจัยได้ สี่ ระบุเครื่องมือการวิจัย เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลได้ ห้า ฝึกทักษะในการเขียนโครงการวิจัยอย่างง่ายๆได้ ขอบข่ายเนื้อหา เรื่องที่ หนึ่ง ความหมายและประโยชน์ของการวิจัยอย่างง่าย เรื่องที่ สอง ขั้นตอนการวิจัยอย่างง่าย เรื่องที่ สาม สถิติง่ายๆเพื่อการวิจัย เรื่องที่ สี่ เครื่องมือการวิจัยเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูล เรื่องที่ ห้า การเขียนโครงการวิจัยอย่างง่าย เรื่องที่ หนึ่ง ความหมายและประโยชน์ของการวิจัยอย่างง่าย การวิจัยคือกระบวนการแสวงหาความรู้อย่างมีจุดมุ่งหมาย โดยใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์ การวิจัยอย่างง่าย คือการค้นหาองค์ความรู้ที่ไม่ซับซ้อน ใช้เวลาน้อย และเน้นปรากฏการณ์จริง การวิจัยอย่างง่าย เป็นกระบวนการในการค้นหาองค์ความรู้ หรือข้อค้นพบในการแก้ปัญหา หรือแนวทางพัฒนางานที่มีกระบวนการไม่ซับซ้อนใช้เวลาไม่มาก สามารถทำควบคู่ไปกับการใช้ชีวิตประจำวันได้ เน้นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริง และสะท้อนความเป็นเหตุเป็นผล ประโยชน์ของการวิจัยอย่างง่าย หนึ่ง ปลูกฝังพื้นฐานการแสวงหาความรู้ สอง ช่วยให้คิดอย่างเป็นระบบ สาม ก่อให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ สี่ ก่อให้เกิดสิ่งประดิษฐ์ หรือแนวคิดใหม่ ห้า ช่วยในการตอบคำถามเข้าใจและแก้ไขปัญหา หก ช่วยในการวางแผนและตัดสินใจ เจ็ด ทำให้รู้ผล และข้อบกพร่องจากการเรียนการทำงาน เรื่องที่สอง ขั้นตอนการทำวิจัยอย่างง่าย ห้า ขั้นตอน หนึ่ง การกำหนดคำถามวิจัยปัญหาวิจัย สอง การเขียนโครงการวิจัย สาม การดำเนินงานตามแผนวิจัย สี่ การเขียนรายงานวิจัย ห้า การเผยแพร่ผลงานวิจัย เรื่องที่ สาม สถิติง่ายๆเพื่อการวิจัย หนึ่ง ความถี่ frequency สอง ร้อยละ percentage สาม ค่าเฉลี่ย mean เรื่องที่ สี่ เครื่องมือการวิจัยเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูล เครื่องมือการวิจัยเป็นสิ่งสำคัญในการเก็บรวบรวมข้อมูล สิ่งที่ต้องการศึกษา เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยมีหลายประเภทได้แก่ แบบสอบถาม แบบสัมภาษณ์ และแบบสังเกต แบบสอบถาม เป็นเครื่องมือการวิจัยที่นิยมนำมาใช้รวบรวมข้อมูลงานวิจัยเชิงปริมาณ เช่น การวิจัยเชิงสำรวจ การวิจัยเชิงอธิบาย เป็นต้น แบบสอบถาม มีทั้งแบบสอบถามปลายปิด และแบบสอบถามปลายเปิด แบบสัมภาษณ์ เป็นเครื่องมือการวิจัยที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลงานวิจัยทุกประเภททุกสาขา แต่ที่นิยมคือใช้กับการวิจัยเชิงคุณภาพ การสัมภาษณ์เป็นการรวบรวมข้อมูลในลักษณะเผชิญหน้ากัน ระหว่างผู้สัมภาษณ์และผู้ให้สัมภาษณ์ โดยผู้สัมภาษณ์เป็นผู้ซักถาม และผู้ให้สัมภาษณ์เป็นผู้ให้ข้อมูลหรือตอบคำถามของผู้สัมภาษณ์ แบบสังเกตเป็นเครื่องมือการเก็บรวบรวมข้อมูล ที่ใช้ได้กับงานวิจัยทุกประเภท โดยเฉพาะงานวิจัยเชิงคุณภาพ งานวิจัยเชิงทดลอง เช่น ใช้แบบสังเกตพฤติกรรมของนักศึกษาในการใช้ห้องสมุด ผู้สังเกตจะบันทึกพฤติกรรมของนักศึกษาตามความเป็นจริง เรื่องที่ ห้า การเขียนโครงการวิจัยอย่างง่าย โครงการวิจัยคือแผนการดำเนินวิจัยที่เขียนขึ้นก่อนการทำวิจัยจริง มีความสำคัญคือเป็นแนวทางในการดำเนินการวิจัยสำหรับผู้วิจัยเองและผู้เกี่ยวข้อง การเขียนโครงการวิจัยอย่างง่าย อาจไม่จำเป็นต้องเขียนให้ครบทุกหัวข้อตามหลักการโดยทั่วไป ซึ่งมีประมาณ สิบสี่ หัวข้อ แต่เขียนให้ครอบคลุมหัวข้อต่อไปนี้ หนึ่ง ชื่อโครงการวิจัย ชื่อโครงการวิจัย ควรกระทัดรัดสื่อความหมายได้ชัดเจน มีความเฉพาะเจาะจงในสิ่งที่ศึกษา สอง ความเป็นมาและความสำคัญ เขียนอธิบายให้เห็นความสำคัญของสิ่งที่ศึกษาเขียนให้ตรงประเด็นกระชับเป็นเหตุเป็นผล มีอ้างอิงเอกสารที่ศึกษาถ้ามี สาม วัตถุประสงค์ของการวิจัย เขียนให้สอดคล้องกับชื่อโครงการวิจัย ครอบคลุมเรื่องที่ศึกษา เขียนให้ชัดเจน อาจมีข้อเดียว หรือหลายข้อก็ได้ สี่ วิธีดำเนินการวิจัย ระบุถึงวิธีการดำเนินการวิจัยให้ครอบคลุมหัวข้อ ดังต่อไปนี้ สี่จุดหนึ่ง ประชากรกลุ่มตัวอย่าง สิ่งที่ศึกษาคืออะไร มีจำนวนเท่าไหร่ สี่จุดสอง วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล ระบุวิธีการเก็บข้อมูล ระยะเวลา หรือช่วงเวลา สถานที่ สี่จุดสาม เครื่องมือวิจัย ระบุชนิดเครื่องมือที่ใช้ เช่นแบบสอบถาม แบบสัมภาษณ์ แบบสำรวจ สี่จุดสี่ การวิเคราะห์ข้อมูล ระบุวิธีการวิเคราะห์ข้อมูล สถิติที่ใช้ ห้า ปฏิทินปฏิบัติงาน เขียนขั้นตอนการดำเนินการวิจัย และระยะเวลาการดำเนินการ แต่ละขั้นตอน หก ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับเขียนเป็นข้อๆถึงประโยชน์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการทำวิจัย แบบทดสอบท้ายบท หนึ่ง ข้อใดเป็นความหมายของการวิจัยอย่างง่าย ก การวางแผนงานอย่างเป็นระบบ ค่ะ การคาดเดาคำตอบอย่างมีระบบ กาการศึกษาค้นคว้าเรื่องที่สนใจที่ไม่ซับซ้อนมากนัก สอง ข้อใดเป็นประโยชน์ของการวิจัยต่อหน่วยงาน ก เกิดองค์ความรู้ใหม่ๆ ค เกิดสิ่งประดิษฐ์และแนวคิดใหม่ๆ ค่ะ ถูกทั้งกและค่ะ สาม ขั้นตอนการทำวิจัยอย่างง่ายมีกี่ขั้นตอน ก สาม ขั้นตอน ค่ะ สี่ ขั้นตอน ค ห้า ขั้นตอน สี่ ขั้นตอนแรกของการวิจัย คืออะไร ก คำถามปัญหาการวิจัย ข่าววัตถุประสงค์การวิจัย ค เขียนรายงานการวิจัย ห้า ขั้นตอนสุดท้ายของการวิจัย คืออะไร ก การเขียนโครงการวิจัย ขาว การเผยแผ่ผลงานวิจัย ค การเขียนรายงานการวิจัย